สิ่งที่ประทับใจที่สุด ตั้งแต่ได้ทำงานในโรงเรียนสุราษฎร์ธานี
ตั้งแต่เริ่มที่จะ เป็นครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี คุณครูทำงาน กับเพื่อนร่วมงาน กับผู้บริหาร ทุกท่าน เพื่อนครูทุกคนนะครับ ให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา ให้ความอนุเคราะห์ขาดเหลือสิ่งใดผู้บริหารก็สามารถที่จะ support ให้เกือบทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นความ ประทับใจในการทำงาน ความมุ่งมั่นในการทำงานก็เลยทำให้งานมันดำเนินการไปด้วยความสะดวก แล้วก็ ไม่ติดขัดในงานในสายงานที่ได้ปฏิบัติโดยเฉพาะ สายวิชาสอนนะครับ
ค่ะดิฉัน ย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีตั้งแต่ วันที่ 31 พฤษภาคม 2555 ดิฉันได้ รับความร่วมมือ จาก คุณครู เพื่อนครู ในการที่สนับสนุนให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ สังคมศึกษา นะคะ ทุกคนให้ความร่วมมือในการทำงาน เป็นเรื่องที่ประทับใจ มาก ค่ะ
จริงๆก็ประทับใจ ทุกอย่างของโรงเรียนสุราษฎร์ธานี นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ ประทับใจในตัวคุณครูและก็บุคลากรของ โรงเรียนนะคะที่ มีมิตรภาพ ให้กำลังใจและก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนสุราษฎร์ธานีให้มีความเจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียงเกียรติยศ อย่างต่อเนื่องค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือครูเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะคะ ครูจบจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีในรุ่นปีพ.ศ. 2520 แล้วเมื่อได้มาทำงานมาเป็นครูที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีเมื่อพ.ศ. 2540 ณ ตรงจุดนั้น จนถึงณบัดนี้ ผลงานที่ เกิดขึ้นกับนักเรียนผลจากการที่เรา สั่งสอนนักเรียน สอนนักเรียนนักเรียนผลผลิตทำให้ผลผลิตคุณครูทุกคนที่พร่ำสอนเนี่ย นักเรียน ได้ดิบได้ดีนะมีชื่อเสียงทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
ก็ ต้องย้อนไปสักประมาณ10ปี ที่ย้ายมาใหม่ๆนะคะเหตุการณ์ที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นกิจกรรมไหว้ครู แล้ววันนั้นมีความรู้สึกว่า เด็กอ่ะเขา เคารพครูจริงๆคุณครูน่ารักทุกคนแล้วก็สวยๆซึ่งมันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจครูมากเพราะว่าที่ผ่านมาสองโรงไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะคะ เรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสาระหรือว่าเป็นระดับม.6 ที่ครูเป็นที่ปรึกษาอยู่มาหลายปีเนี่ยนะคะ ได้รับความร่วมมือแล้วก็มีความรักมีความจริงใจ แล้วก็ประทับใจที่สุดเลยคือกลุ่มงานงบประมาณค่ะ มีความรู้สึกว่าเมื่อเข้าไปในกลุ่มงานงบประมาณแล้วเนี่ยได้รับความรักจากน้องๆซึ่งอดีตก็เคยได้ทำงานร่วมกันนะคะ เข้าไปแต่ละครั้งมีความรู้สึกว่าเราได้รับความรักเต็มที่นะคะมีอะไรก็จะบริการให้เต็มที่ประทับใจมากค่ะ
เหตุการณ์ที่ประทับใจที่สุดในการอยู่ที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีก็คือการที่เราเป็นครูภาษาไทยคนหนึ่งแล้วสามารถนำพาชื่อเสียงของโรงเรียนไปสู่สากลไปสู่เวทีโลกนะคะโดยในปี 2543 2544 ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานทางวิชาการด้าน ICT เข้าสู่งานวิจัยโมดูล 2 นะคะที่ประชุมของยูเนสโกค่ะ พอแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในการเป็นโรงเรียนผู้นำด้าน ICT ค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2554 นะคะ ก็ได้รับเชิญจากเครือข่ายหญิงไทยในยุโรป ให้เป็นวิทยากรด้านการสอนภาษาไทยให้กับเครือข่ายหญิงไทย ซึ่งในปีนั้นจัดขึ้นที่สถานทูตไทย ในกรุงมาดริดประเทศสเปนค่ะ
ประทับใจใน อัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะที่สื่อให้เห็นถึงความกตัญญู กตเวที ที่องค์กรของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีและบุคคลภายนอกมามีส่วนร่วม ในวันวิญญาณ แด่ท่านคุณครูลำยองวิสุภการค่ะ
การประทับใจในการทำงานคือได้ทำในสิ่งที่ว่า นำพานักเรียน โดย ตัวน้าเองไม่ได้เป็นครูสอนแต่ว่าได้นำพานักเรียนไปเข้าค่ายที่นู่นเข้าค่ายที่นี่ โดย พนักงานขับรถ ได้นำไปนำมา โดยความปลอดภัยถึงที่โดยปลอดภัย
ก็ภูมิใจที่ว่าได้มาทำงานในโรงเรียนสุราษฎร์ธานีทั้งนักเรียนทั้งครู ก็ให้ความรัก กับผมมากครับ
สิ่งที่เป็นแรงกระตุ้น เป็นแรงผลักดัน และกำลังใจในการทำงานคืออะไร
มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีผู้บริหารที่ เข้าใจการทำงานเลยอยากจะปฏิบัติงาน อยากจะร่วมงาน อยากจะ ทำงานให้มันเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนที่กำหนดเอาไว้ว่าให้ปฏิบัติหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นทุกงานที่มอบหมาย ก็ได้มาจากกำลังใจของเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหารแล้วก็นักเรียน ซึ่งเป็น ปัจจัยหลักก็คือนักเรียนที่ เราดูแลอยู่
ก็คือความรักค่ะ หนึ่งก็คือรักในอาชีพครู แล้วก็สองรักองค์กรก็คือรักโรงเรียน เพราะงั้นการทำงานจึงเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ แล้วก็ความรักนี้แหละที่เป็นแรงกระตุ้น เป็นกำลังใจ เป็นพลังนะคะ ที่ทำให้ เราสามารถทำงาน อย่างสร้างสรรค์ มีความสุข แล้วก็ทำให้งานประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งเราวางไว้ในระดับสูง นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทีมงานนะคะ ที่เข้มแข็ง อดทน นะคะ พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนะคะ ก็เลยทำให้งานที่เราทำนั้นประสบความสำเร็จ ซึ่งเราได้ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เป็นพลัง เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นแรงกระตุ้นค่ะ
คือครูคิดอยู่เสมอว่าครูเป็นศิษย์เก่าที่นี่ เพราะฉะนั้นการที่ได้กลับมาทำงานณตรงนี้ คิดอยู่เสมอว่าจะต้องทำงาน ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดให้เกิดผลประโยชน์ กับสถาบันที่ตัวเองจบณตรงนี้ ให้ได้มากที่สุด และวันนี้ครูคิดว่าครูได้ทำ ตรงนั้นตามที่ต้องการ นะคะ เคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าระดับ แล้วทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ คิดว่าภาระสองหน้าที่นี้ที่ครูได้รับเนี่ยครูได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ
ในการทำงานดิฉันได้รับ การสนับสนุนจากครอบครัว จากเพื่อนร่วมงาน รวมทั้ง นักเรียนทุกคน ทำให้มีความรู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดี ที่ได้เป็นครูที่นี่ นะคะ ได้ให้ความรู้ ได้ให้การอบรมสั่งสอนนักเรียน ค่ะ
สิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นแรงผลักดันและกำลังใจให้ครูทำงานประสบความสำเร็จมีไฟแรงตลอดเวลาก็คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารก็คือแบบอย่างของรุ่นพี่และก็โอกาสที่มอบให้ถ้าผู้บริหารเก่งมีวิสัยทัศน์ แล้วก็พี่เก่งพี่ดีพี่ขยัน แล้วก็ให้โอกาสกับน้องน้องก็จะทำงานได้สำเร็จค่ะ
ก็ได้จากกำลังใจ ที่เกิดขึ้นแด่ ครูและก็บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ มี ความสมัครสมานสามัคคีรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวของความเป็นโรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ
กำลังใจนี้น่าจะได้จากครอบครัวค่ะ ครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด ครูมีคติประจำใจอยู่ว่า ทำงานเนี่ยต้องถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ไตร่ตรองสิ่งที่ถูกต้องแล้วถึงจะทำ ผลที่เกิดจากการกระทำของครูจะไม่ต้องไปเบียดเบียนหรือว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ครูจะมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ถามว่าแรงผลักดันเหรอ แรงผลักดันก็มันก็อยู่ในใจอะค่ะ อย่างได้รับงานอะไรมาเนี่ยมีความมุ่งมั่นต้องทำงานให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ แรงบันดาลใจน่าจะเป็นคุณพ่อ คุณพ่อก็เป็นครูค่ะ แล้วคุณพ่อก็พยายามสอนทุกอย่างนะคะ ในการทำงานเพราะฉะนั้นแรงผลักดันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อค่ะ
เป็นแรงกระตุ้นในการทำงาน คือ ความพึงพอใจที่ นักเรียนทุกคนที่นี่เป็นคนดีนะครับมีวินัย รู้จักหน้าที่ในการเรียนหนังสือ ครับ
ก็มีกำลังใจจากนักเรียนคุณครู และบุคลากร ทั้งผู้บริหารและ นักการทุกคนที่ให้ร่วมใจกันทำงานด้วยกันมาตลอด ตั้งแต่ปี 2532 จนถึงปัจจุบันนี้
อยากบอกอะไรถึงครู หรือนักเรียนรุ่นต่อๆไป
อยากจะบอก พวกเราว่า กำลังใจที่มีต่อกันระหว่างเพื่อนต่อเพื่อนระหว่างผู้บริหารกับน้อง แล้วก็ พวกครูที่จะให้กำลังใจผู้บริหาร เราก็สามารถที่จะสร้างได้ให้กันได้โดยไม่ต้องซื้อไม่ต้องขาย จะทำให้ผู้บริหารมีกำลังใจ เพราะฉะนั้นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะโดยวาจาจะโดยการแสดงออกความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือยานะครับกำลังใจอย่างดี
งานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ นะครับในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนต่างๆก็แล้วแต่ มันคือหน้าที่ที่เราได้ทำ และทำด้วยความเต็มใจ
ก็อยากให้คนที่ปฏิบัติงานต่อไปก็คือ ตั้งใจมุ่งมั่นต่องานโรงเรียน
นักเรียนยุคนี้ยุคสมัยใหม่เนี่ย นะคะ มันค่อนข้างจะมีความคิดที่เป็นค่อนข้างเป็นของตัวเอง ซึ่งบางครั้ง มันก็ไม่เหมาะ กับวัฒนธรรม นะ เราต้องประคับประคอง
เรามีคติพจน์ว่า นิมิตตังสาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี คนเราถ้ามีความกตัญญูย่อมเกิดสิ่งดีๆกับตัวเราแน่นอนค่ะ ประการที่สองก็คือเรามีนามสกุลว่า เกียรติศักดิ์ศรีเป็นหนึ่ง เมื่อคนเรานึกถึงเกียรติศักดิ์ศรีก็ย่อมที่จะคงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีให้กับโรงเรียนค่ะ
เพราะงั้นก็อยากจะให้ นักเรียนหรือครูบุคลากรนะคะในรุ่นต่อไป รุ่นต่อๆไปนะคะได้ยึดมั่นในสิ่งนี้ เพราะถ้าเราทำอะไรก็ตาม ถ้าเรายึดมั่น ว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง มันเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีต่อตนเองต่อโรงเรียนหรือเปล่านะคะ
เราคือชมพูเขียว เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้ชมพูเขียวของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมนะคะตามวิสัยทัศน์ของเราที่สู่สากลโลกเนี่ยนะคะ
อยากจะบอก อยากจะขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะคะ ที่ให้โอกาส มาทำหน้าที่ ความเป็นครู โรงเรียนสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ค่ะ
ก็ ขอขอบคุณ ท่านผู้บริหารทุกท่าน คุณครูทุกคน รวมทั้ง นักเรียนทั้งหลายที่ ดิฉันได้สอนจนถึงวันที่เกษียณ
นักเรียนก็ตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคุณครู ของโรงเรียนทุกคน
ขอแสดงมุทิตาคารวะต่อคุณครูผู้เกษียณอายุราชการ และ ลูกจ้างประจำ ของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีปีงบประมาณ 2563 ทุกท่าน การเกษียณอายุราชการเป็นการแสดงออกถึงความ มุ่งมั่นความสำเร็จของการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นคุณครูของลูกศิษย์และลูกจ้างประจำในการให้การสนับสนุนให้การบริการแก่คุณครูและก็บุคลากรในโรงเรียนสุราษฎร์ธานี คุณครูที่เกษียณอายุราชการแค่เป็นเรื่องของการหมดภาระหน้าที่ตามหลักราชการ แต่ คงไม่ได้เกษียณอายุราชการ ในฐานะที่เป็นคุณครูของลูกศิษย์ไม่ได้เกษียณอายุราชการในฐานะที่เป็นพี่น้องของคุณครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี นะครับตลอดจนลูกจ้างประจำก็เช่นเดียวกันความเป็นพี่เป็นน้องไม่เคยเกษียณอายุราชการไปจากชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการที่ทุกท่านได้ทำหน้าที่มาจนถึงเส้นชัยนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของตนเองและก็ วงศกูล ขอ คุณงามความดีที่ คุณครูและบุคลากรได้กระทำมาแล้วจงเป็นอานิสงส์ให้คุณครูมีแต่ความสุขมีแต่ความ สำเร็จในเรื่องของชีวิตครอบครัวและก็ชีวิตในวันข้างหน้าขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานญาติพี่น้องตลอดจนคณะคุณครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานีต่อไปนะครับต้องขอ ขอบคุณแทน คุณครูปัจจุบันคณะนักเรียนนะครับตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีที่คุณครูทุกท่านได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจในการพัฒนา ลูกศิษย์พัฒนาโรงเรียนจน เสร็จสิ้นตามภารกิจนะที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่ๆคุณครู เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ หลังจากที่ท่านได้ สละกำลังกายกำลังใจปฏิบัติหน้าที่ราชการ มาเป็นระยะเวลานานเวลาที่ท่านจะได้พักผ่อน แต่อย่างไรก็ตามคิดว่ารู้ความสามารถของท่านก็ยัง ที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมในอนาคตได้อีก ยาวนานอยู่จึงขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง ครับอยู่เป็นที่ปรึกษาอยู่เป็นที่ พึ่งพาของน้องๆ ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณครูและบุคลากรที่เกษียณอายุราชการนับเป็นบุคคลที่บำเพ็ญประโยชน์อย่างสูงสุดของวงการราชการตลอดระยะเวลาที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะ อดทนและก็เสียสละมานั้น ถือเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานหรือว่าการวางตน ในสถานศึกษาแห่งนี้จนกระทั่งบัดนี้เวลายาวนานที่ท่านอยู่ที่นี่ท่านได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ส่งลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จ ถือเป็นคุณานุคุณของประเทศชาติในการรับราชการอย่างไรก็ตามตลอดเวลาที่ ท่านอยู่ที่นี่ ดิฉันมองเห็นภาพของความมุ่งมั่นที่ทุกท่านได้ให้แก่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีทำให้เราซึ่งเป็นรุ่นน้อง ก็อยากให้ทุกๆท่าน ในวันนี้ที่เกษียณอายุราชการนะคะได้ประสบความสุขมี สุขภาพที่แข็งแรง อยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่น มีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้น ในช่วงวัยที่ย่างเข้าสู่เราเรียกกันว่าถนนสายที่ 61 ขอให้เป็นถนนสายที่ราบเรียบ ที่สุดของท่าน ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมกับ ผู้ที่เกษียณอายุราชการทั้ง 9 ท่านในปีนี้นะคะ ทุกท่านล้วนแต่มีภาพความทรงจำที่ดีๆแก่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีด้วยดีมาตลอด ตัวดิฉันเองนะคะเมื่อเข้ามาสู่โรงเรียนสุราษฎร์ธานี รู้สึกว่ามีความอบอุ่นนะคะเพราะว่าพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยจะให้ความรักความเป็นกันเอง สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือดูแลตัวดิฉันเองมาตลอด ทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในโอกาสที่ท่านทั้ง 9 เกษียณอายุราชการในปีนี้ โดยฉันเองก็ขอให้ท่านพี่ๆทุกท่านนะคะ พึงตระหนักและระลึกเสมอว่า พวกเราชาวชมพูเขียว ความเป็นผู้บังคับบัญชา ความเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือความเป็นผู้ร่วมงาน เรายังคงอยู่เป็นพี่เป็นน้องด้วยกันตลอดไปนะคะ คุณงามความดีที่ท่าน ทุกๆท่านได้ร่วมกันสร้างมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน การจัดการด้านการศึกษา หรือแม้แต่พี่ๆพนักงานขับรถทั้งสองท่าน ที่อำนวยความสะดวกให้ความปลอดภัยมากับพวกเรามาโดยตลอด ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการ พวกเราขอให้ท่าน ประสบแต่ความสุข ความโชคดี สิ่งใดที่พี่ๆเคารพนับถือ ขอให้พี่ๆทุกคน ได้คุ้มครองนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นได้ปกปักคุ้มครองพี่ๆให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขทุกๆวันนะคะ ส่วน คุณงามความดีที่พี่ๆให้ไว้นั้น พวกเราชาวชมพูเขียว จะนำไปปฏิบัติตาม เพื่อความเจริญงอกงามของหน่วยงานโรงเรียนสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อถึงเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาองค์กรให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของพี่ประเสริฐใจงาม และพี่นิพรศรีประดู ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ งานการให้บริการ กับบุคลากรทั้งบุคคลภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเวลาราชการ หรือนอกเวลาราชการ อีกทั้งเรื่องราชการหรือเรื่องส่วนตัว พี่ทั้งสองคนสามารถช่วยเหลือจนสำเร็จทุกเรื่อง มาเป็นเวลา นานหลายปี และทำงานด้วยความเข้มแข็งเต็มใจ เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม เนื่องในโอกาสที่ต้องเกษียณอายุราชการ จึงขออวยพรให้พี่ประเสริฐใจงาม และพี่นิพรศรีประดูมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ด้วยความเคารพรักจากใจ ขอบคุณครับ
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。美しくもがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。